สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่น้องธัญญาเองพอดีอ่าจะมาให้ชมบ้านใหม่นะคะ
บ้านใหม่ธัญญา
เพื่อเราเราซื้อกันค่ะสองคนนะคะเรา
ใช่แล้วสองผัวเมียค่ะ
เราเราเพิ่งซื้อเมื่อกี้นี้เองแบบว่าคือเงินเยอะมากนะคะแบบว่าไม่มี คือ
ไม่มีที่จะเก็บ
ใช้ก็เลยต้องเอามาใช้ อันนะคะเราเรามาดูวิวกันก่อนว่า
ซื้อ
วิวนี่คือวิวจาก ห้องนอนนะคะ หรือ master bed bedroom ของเรานะคะตามน้องเติ้ลเข้ามาเลยค่ะ
ตามเข้ามาเลย เนี่ยค่ะก็เป็นห้องนอนนะคะมี นี่ อันนี้ในห้องน้ำนะคะ ก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่อะค่ะก็แค่แบบว่า ม
นี่คือห้องขี้ค่ะนี่คือ
ี shower มีห้องขี้เมื่อกี้ขี้ไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วก็มี shower นะคะแล้วก็มีแบบเสื้อผ้าก็ยังไม่ค่อยได้เอามาลงเท่าไหร่อะนะคะก็จะเป็นพวกเฟอร์
ก็คือเราก็เพิ่งมาค่ะก็
จะเป็นพวก
ก็เราเพิ่งมาก็มีอยู่แค่นี้ใช่แต่แต่ว่า
ใช่เป็น walk in closet นะคะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ไม่ไม่แขวนเสื้อนั่งก็หน่อยนะหนู
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า
เรา เราเราต้องอัปเกรดไม้แขวนเสื้อหน่อยนะ
ได้ค่ะแล้วก็ตามมาทางนี้เลยนะคะอันนี้ห้องที่เราอยู่ก็จะเป็นห้องชั้นบนสุดนะคะในบ้านหลังนึงเนี่ยก็จะมีสามชั้นนะคะเราอยู่ชั้นบนสุดคือ master bedroom ข้างห้องมาก็จะเป็นห้องน้ำเล็กนะคะห้องน้ำเล็กเข้ามา แล้วก็ทะลุเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะเปิดออกมาปึ๊บเข้ามาเป็นห้องพักของเด็กๆนะคะเผื่อเราจะมีลูกมีลูกอะไรกันนะคะ เนี่ยลูกฝาแฝดนะคะน่ารักมากเลยแล้วก็เห็นวิวอยู่ข้างนอกสวยงามมาก โอเคไปห้องต่อไปกันเลยค่ะ
ปิดไม่ได้
เดินเข้ามานะคะ
เอาเอาเอา
อันนี้ก็
บ้านตัวเองให้รู้จักหน่อยเปิดผิดเปิดถูก
อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะเอาไว้เวลาเอ่อมีเวลาอันนี้ห้องนาเดียใช่ปะ
คือ ใช
อัน่นี้ห้องนาเดียใช่
เวลาคือ ของนาเดียใช่แต่ว่าคือคือเราอะแบบพวกสังสรรค์เราจะมีแขกเยอะมากเราก็ต้องแบบมีห้อง
อันนี้ ใช่ อันนี้ห้องหนูเมงนะคะเป็นห้องน้องเมงนะคะมีเป็นมุมส่วนตัวของน้องเมงเอาไว้แอบส่องผู้ชายเนี้ยแบบวิ่งตามชายหาดแล้วเวลาผู้ชายวิ่งมาก็ตะโกนกู้กู้อย่างนี้ไปได้นะคะ อ่าแล้วก็มี walk in closet นะคะทุกห้องจะมี walk in closet นะคะแล้วก็ตามมาเลยค่ะหมดชั้นแรกนะคะ เดินลงมาค่อยๆเดินนะคะเพราะว่าบ้านมันสูงมากมีตั้งสามชั้นนะคะแบบเมื่อยขามากเลยอะ โอเคอันนี้ชั้นที่สองนะคะ ค่ะอันนี้เราจะเข้ามาตรงนี้ก่อนนะคะตรงนี้เป็นสนามหลังบ้านนะคะ นี่ สวยมากธรรมชาติหรูหราไฮโซ ค่ะแล้วก็มากันต่อนะคะก็จะทะลุไปได้ทุกที่เลยอันนี้สามารถออกไปข้างนอกได้ดูวิวข้างนอกนะคะแล้วก็
นี่คือห้องรับแขกค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้คือห้องรับแขกนะคะที่เราจะเอาไว้เล่นเปียโนนะคะเล่นเปียโนเวลาเราเครียดเครียดอะไรไปเสิร์ฟมาเครียดจะตายใช่ไหมแล้วก็มาเล่นเปียโน
ใช่ เล่นเป็นเหรอเขาเขาเขาอ่ะหนูหนูเขาเปิดอย่างนี้เขาเปิดอย่างนี้หนูเขาเปิดอย่างนี้
โอเค ตึ้ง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 อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บปะไปต่อ
อ่า
โอ้ยนี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ยเนี่ยคนแค่โดนแค่นี้เองก็แบบว่า
โอ้ยไม่ถึง
ก็ถือก็ฝึกก็ที่น้องแทนไม่ไม่มารีวิวเพราะว่า ไม่อยากจะให้คนอื่นรู้ว่าค่ะก็เลย
ใช่อันนี้เป็น
ใช่
ในครัวหลังบ้านห้องซักผ้า
ไม่ใช่ครัวไม่ครัวนี่นี่ห้องซักผ้าครัวอยู่นี่ครัวอยู่นี่
ครัวอยู่ตรงนี้นะคะเป็นครัววันนี้เราก็จะจบข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำอะไรกันอย่างเงี้ยตำปลาร้าไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่อะนะคะก็เป็นเป็นหมูทอดข้างทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครัวก็จะเห็นวิวทำต้มมาม่ากินไปใส่มีไข่ใส่ให้กินไหม
หุย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลายเป็น OPD หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็เป็น
ก็เป็นห้องนั่งเล่นอีกที่หนึ่งนะคะเขามีห้องนั่งเล่นสองที่นะคะ
ห้องนั่ง ที่หนึ่งนะคะ มีเกมให้เล่นด้วยเกม มีทีวี เอาไว้แบบแบบเวลามาประชุมของร้าน Root Table อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่แล้วนี่
ก็มาประชุมร้านกันที่นี่
นี่คือเป็นจริงๆแล้วนี่คือเป็นเป็นอ่าบ้านพักตากอากาศที่ซื้อไว้ให้สำหรับพนักงานนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็มีของมีห้องของน้องเหวินกับน้องเบลแล้วมีใครอีกวะ หมดยังกระเทยอ่ะเออกระเทยหมดละ
หมดแล้ว ไอเคสอีเคส
อีเคสด้วยอีเคสช่วงนี้อีเคสไม่ค่อยเจอเพราะว่าเราเจอผู้ชายแล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องหนึ่ง
ห้องคนรับใช้
ห้องคน
นี่คือห้องรับใช้นะคะนี่คือห้องห้องสำหรับพวกคนรับใช้อยู่กัน
ใครรับใช้เรารับใช้ตัวเอง
นะคะ มึงนั่นแหละ
โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเพลเป็นผับนะคะ เป็นห้องเล่นเกมนะคะ
เป็น play hub ค่ะเป็นสำหรับ
ห้องเกม
ใช่
เป็นห้องเกมมีทีวีมีนะมีเกมมีตู้เกมให้เล่นนะคะเนี่ย อยู่นี้มากเย่
อ่าแล้วก็เดินไปแล้วนี่ก็คือเป็นทางออกบ้านนะคะทางออกจากบ้านเรารีวิวจากข้างในมาข้างนอก นี่คือหน้าบ้านค่ะ อุ้ยนั่นรถใครอะอี
อุ้ยคงรถคนงานแถวบ้านนี่แหละ
โอ้รถอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลัมโบกินี่ที่เราจอดไปเลยนี่รถใครก็ไม่รู้อี
บอกกี่ครั้ง บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาจอดตรงนี้โอ้ยจากเง่าปะใต้บะฮือเหียไปอุ้ย
นี่คือตัวบ้านค่ะมองเห็นไหมเอ่ย เอ้า อุ้ยแต่ น้องต้นเราว่าบ้านเราจะสู้คฤหาสน์ อ๋อท่านชาย OPD ไม่ได้หรอกท่านชาย OPD คือเพราะว่าเพราะของเราไม่มีไม่มีพญานาคพ่นน้ำอยู่หน้าบ้าน
ไม่ได้หรอก อ๋อเราพ่นพ่นน้ำใส่กันเอง
เราพ่นน้ำกันเอง
ถ้าเรามีพญานาคอยู่
โอเคค่ะเราก็ทัวร์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา เจอกันอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ